สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งฮะวันนี้เราจะมารีวิวรถกระบะกันนะฮะก็คือ แรม ไม่ใช่แรมกิกะไบต์ฮะไม่ใช่แรมด้าไม่ใช่อะไรนะฮะคือรถแรมที่เราเห็นคือรถกระบะนะครับ น่าจะเป็นคันที่หลายคนบอกว่าอยากเห็นว่าตัวเป็นใหญ่แค่ไหนแต่วันนี้แน่นอนที่สุดเรามีอีกหนึ่งคนที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยก็คือพี่คิดนะฮะพี่คิดสวัสดีครับ
มาดีมาดี
โอ้พี่คิดพูดไทยได้เนาะ
<laughs> นิดหน่อยเดี๋ยวพอได้
ก็ได้ข่าว ว่าโตอยู่ที่นี่เลย
ใช่ใช่เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่ด้วย
พี่คิดทำอะไรครับขอในถามนิดนึง
อันนี้เป็น director ของ Subaru
ขอซูบารุ
ใช่ใช่
ต้องได้ข่าวว่าซูบารุที่นี่ไม่มีประกอบเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีประกอบส่วนมากก็เกือบ 80%จากญี่ปุ่นแล้วก็ส่งมาที่นี่
นำเข้า
ใช่
และต้องบอกเลยว่าพี่คิดเป็นคนที่ ให้เราได้ดูแรมคันนี้โดยฝีมือ Jiro ประสานงานเหมือนเดิม <laughs> Jiro ไม่ประสานงานน้าแมนก็ไม่ได้ดูเพื่อนๆก็ไม่ดูต้องนิดนึงเดี๋ยวก่อนอื่นฝาก
ครับ
Jiro ไปยืนข้างรถให้หน่อย ดูว่ามันใหญ่แค่ไหน
ผมสูง182
182อ่ะ <laughs> Jiro สูง182นะแต่คันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบดีเซล โอ้โหแต่คันมันเบ้อเร่อมาก อันนี้คือ 2,000 Heavy Duty แต่เรารอ
มันมีใหญ่กว่านี้ใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้
มันมี 350
ใช่อันนี้เขาเรียก quarter ton เพราะว่า 2,500 ก็
คืออะไรครับ 2,500
เอ่อ ระดับของความหนักที่เขาลากได้
อ๋อ2 ตัน
ใช่
5
ใช่
โอ้ผมก็เข้าใจว่าเป็นซีซีไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นซีซีแสดงว่าที่ผมเห็นคือ
อันนี้
3,500
ใช่3,500ลากได้หนักกว่านั่นใช่ใช่
6,500 โอ้
นั่นคือจำนวนลาก ของเขาความหนัก
ความหนัก
ความหนัก
เขาเลยเรียก quarter ton หรือว่า one ton อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็นึกว่าเป็นซีซีบอกเอ๊ะรถคันใหญ่นี่มันแค่ 2,500 ซีซี ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนี่กุญแจอยู่ในมือนะฮะเดี๋ยวหาว่าน้าแมนไม่จริงนี่ ครับกด ล็อก ดูความใหญ่เขา โอ้แม่เจ้าแม่สาวน้อย ลองให้ดูนิดนึง
เดี๋ยวถ้าจะบอกได้ถ้าจะ
โอ้โห
บอกที่ อธิบายว่าเครื่อง
ข้างในหรูหราเบาะไฟฟ้า
เครื่องจอนี้อันนี้เราใช้เครื่อง
ด้วยนี่
เราเรียก
ไหนๆก็ไหนๆละคือผมจะเสียมารยาทด้วยการ
ข้อมูล ถ้าคนเขาจะเอารถ แบบ
พี่คิด เฮ้ยเดี๋ยวฝากนิดนึงนะ ผมขออนุญาตนะผมละลาบละล้วงนะผมขึ้นไปนั่งนะ
ได้นั่งเลย
ได้เลย <laughs> นี่ขอโทษนะผมสูง185เกินครึ่งเข่าอ่ะ เนี่ยเกินครึ่งเข่ามาหน่อย
มันไม่มีสเต็ป
มีมือจับ
ต้องใส่ เพราะว่าส่วนมากเขาจะไม่ใส่สเต็ปเพราะว่า มันเอาไว้วิ่ง
เดี๋ยวเราค่อยดูห้องเครื่องเราดูภายในก่อน
ทำ ใช่ไหม มันจะได้ไม่ไปเกี่ยวดิน
ขอยืมกุญแจแป๊บนึงเราอยากสตาร์ทรถ ขอสตาร์ทรถหน่อยจ้า ก็เป็น keyless นะ โอ้ หน้าจออะไรเนี่ย โอ้ รองสตาร์ ค่อนข้างใหญ่โต เดี๋ยวถ้าเราเกิดเรามองไม่ผิดนะ กระจกเขาจะมี2 layer ก็คือข้างนอกสุดจะเป็นไวน์ ข้างในก็ปกติ แต่เรามองจากภายนอก เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันใหญ่มากอะ แต่หน้าจอก็สวยนะ เห็นไหม โอ้โห มีช่อง USB ทั้ง B แบบนี้แล้วก็แบบ BC ด้วยนะ สวิตช์ ทุกอย่างมี park อ๋อนี่เขามีไว้ลากด้วย มีลากเนี่ยบวกลบ ไว้ลากรถอะ ขับ2ขับ4 low high trim ต่างๆ
อ๋อครับ
แอร์ ข้างบน
อ๋อคนนั้นแหละ
โอ้
ถ้าช่วยได้ก็ช่วย
สุดยอดมากๆข้างหลัง โอ้ใหญ่จริงใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่โตหัวรถทุก แอร์เย็นด้วย โอ้ เสียงโคตรดุดันเลยอะเสียงดุดันมาก
อ๋อได้เดี๋ยว
โอ้เรามาดูเครื่องยนต์แรมกันดีกว่า โอ้โหโช้คด้วย โอ้โห
ขยิงหน่อยนะครับ
เครื่อง 6.7 ลิตรเทอร์โบดีเซล <laughs> แต่เราไม่รู้แรงม้าเอาตรงๆนะเราเลยก็พยายามจะขอให้ทาง เซลล์หรือว่าคนที่มาดูแลโดยที่พี่คิดบอกว่าเดี๋ยวจะให้ engineer มาช่วยแปลให้ นี่ฮะ
แต่นี้เครื่องอันนี้ของคนที่นี่ที่เขารู้จักรถ Dodge ก็เพราะว่าเขาเรียก Cummins
คัมมิน
Cummins ใช่ Cummins เป็นเครื่องดีเซลที่เขาใส่เข้าไปกับ
รถถัง
รถถังหรือรถแทรกเตอร์ที่เขา ทำอยู่ข้างหลังสีเหลืองๆอย่างนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นเครื่องแทรกเตอร์
ผมรู้ละที่มาของคัมมินมันอยู่ในคือเครื่องนี้
ใช่
เพราะเครื่องนี้โรงงานเคยดูโรงงานที่ผลิตรถหุ้มเกราะในไทยไหม คือรถโรงงานที่ผลิตหุ้มเกราะในไทยก็คือรถของมาดามแท้งหรือชัยเสรีก็คือรถน้องกดน้องกฤษอ่ะก็คือต้องบอกนิดนึงว่าก็คือใช้เครื่องนี้คัมมิน
ใช่
6.7 ลิตร
ไม่ 6.7
6.7 ลิตร
6.7 ลิตร
แต่แรงม้าเรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่คิดจะให้ทางคนที่เขารู้เรื่องนี้มาประสานงานเพราะของพี่กิตเองเขาดูเรื่องของซูบารุอยู่
ใช่ซูบารุอย่าง
ซูบารุอะไรท็อปฮิตที่นี่ครับ
ก็แล้วแต่ส่วนมากถ้าเป็นพวก แบบ กำลังชอบรถซิ่งรถแข่งอะไรอย่างนี้ก็เป็น WRX STI
STI
ใช่ใช่แล้วที่เหลือก็มี Ascent มี Cross Track ก็แล้วแต่วัยแล้วแต่รุ่น ที่เขาชอบใหญ่หรือเล็ก
แต่ที่รู้อยู่อย่างหนึ่ง คน america เขาชอบ ซีซีเยอะ
แล้วก็รถใหญ่ๆ
รถใหญ่ๆใช่ มาไม่เห็นรถเล็กสักคันเลยใหญ่มากอย่างเอาเราขอพาดพิงไปถึงรถ
<laughs> มา
Tacoma ที่เรานึกว่าใหญ่นะถ้าเทียบมันก็เท่ากับ Ford Raptor ของไทย คือไซส์นั้นเลยไซส์เดียวกันแต่พอมาจอดคู่กับ Dodge จอดคู่กับ Ram เล็กเลย
เล็กมากเลย
Tacoma เล็กเลยนะ
เข้าไปข้างในเหมือนแบบรถเหมือนรถตู้ไปเลย
Hummer อันนี้เหมือน Hummer เลย
ใช่ใช่
โหใหญ่มากแบบดูไฟหน้าดิเป็นคืบ
เดี๋ยวมา
Here. Everything you need
อ๋อ
on a walk around.
เขาบอกว่าทุกอย่างอยู่ในนี้เชิญดูได้เลยแล้ว กัน
This way, I mean, all the.
ก็เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆเราจะพาไปดู
All right.
เรื่องของ
All right. I'll bring it back to you. I'll go over it with them.
เครื่อง V8
No, you have
6.7 เฮมิโอ้โห โคตรใหญ่เลย
in order for him to be able
แล้วดูนะหูกระจกเขา
eight,
ยาว ศอกหนึ่งอะ
like 835
ยาวศอกหนึ่งแล้วกระจกเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนข้างหลังนะ ใหญ่มาก ประตูเปิดเกือบ90อะ ใหญ่มาก <laughs> แม่เจ้าใหญ่ไปไหนเนี่ย แล้วห้อง เราขึ้นข้างหลังนะต้องหยิบ
That's for 25. Give me 1 second.
โอ้ใหญ่มาก
Yeah, he needs a sticker. I can see that. He doesn't have the.
มีแอร์มีช่องวางของปกติค่อนข้างใหญ่กระบะหลัง สุดยอดมีลำโพง ที่แขวน
Let me print the other one.
ว้า ถามว่าใหญ่ไหม อย่าตอบว่าใหญ่ไหมถามว่านั่งข้างหลังเนี่ยเหลือได้อีก3คนน่ะ นั่งหลังได้อีกเพียบเลยดูดิ โอ้ยแม่เจ้าใหญ่โตมโหระทึกแต่แน่นอนที่สุดเราเห็นข้างหลังเรื่องของไฟ115โวลต์ที่เขาทำไว้ให้ นี่ มีปลั๊กไฟรอ ส่วนเรื่องของตอนนี้ที่เราอยากจะรู้ก็คือเรื่องของ ราคาก่อน
แล้ว
พี่คิดครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหรอ
มีไหมราคาแปะ
น่าจะแปะอยู่ตรงนี้นะ66,000
66,000 60,000กว่าก็
ที่นี่แพง
แพงนะ ถือว่าแพงไหม
ก็ ที่นี่ก็ถือว่าเขาไว้สำหรับใช้งาน
ใช้งานจริงๆ
ใช้งานจริงๆ เขาไม่ได้ซื้อมาขับเล่น แต่ถ้าเกิดใครขับเล่นก็
คุณมีตังค์
พวกนี้ก็คนมีตังค์แค่อยากจะมีรถบรรทุกอยู่ที่บ้านนะ
โอ้โห เรียกว่าสุดจริงฮะ จิโร่ว่างไหมครับ
ทำไมครับ
ผมอยากจะรบกวนจิโร่ขึ้นมาสตาร์ทแล้วเบิ้ลให้ฟังเบาๆหน่อย
ได้ครับ
นี่เราจะได้ฟังเสียงแบบชัดๆนะ เสียง V8 เนี่ยเราจะมาฟังดูท่อดิ ท่ออย่างเดียวไปโอ้ย4 นิ้วอ่ะ ท่อ4 นิ้วอ่ะ ใหญ่มากแชสซีหนาเป้ง เป็นไง
เอาอีกไหมครับ
เสียงมันดุดันมากเลยนะ
อันนี้ท่อยังไม่แต่งเดิมๆจากศูนย์
แต่เครื่องมันแบบตอบสนองนะ
โอเคครับก็สั่นอยู่นะ
สั่นเดี๋ยวเราดูนะเบิ้ลหน่อย โอเคขอบคุณมากครับ ได้ไหมพี่
เขาไม่เขียนตรงนี้นะเดี๋ยวหาให้ เพราะส่วนมากเขารถกระบะที่นี่เขาถ้าจะไปตัวใหญ่แบบอย่างนี้เขาไม่ได้วัดแรงม้าเขา
อ๋อไม่วัดแรงมา
วัดการ torque มากกว่าการ
เรา torque เท่าไหร่ครับ
นี้เหรอน่าจะเกือบ 700อ่ะ
เมื่อกี้เหมือน ใช่เมื่อกี้เกือบ700กว่า
เกือบ700กว่า 750ได้มั้ง
มี ฮะเมื่อกี้เห็น1,100อะไรไม่รู้
ใช่เขาลากได้ ต้องเกือบ20,000 พาวด์ก็แปลว่าก็ quarter ton ก็ลากได้แบบ25,000
สบายสบาย
สบายเลยครับง่ายๆไม่ต้องมีปัญหาเกี่ยวกับ
ด้านล่าง
transmission อะไรเกียร์
โอ้ สุดยอดมากครับ โหแอร์เย็นมาก ดูเก๊ะวางครับ
อ๋อ เออผม
นี่วิธีขึ้นนี่คือวิธีขึ้น และวิธีลงก็
ใช่ เมื่อกี้ผมก็จับพวงมาลัย
นี่เขาให้จับตรงนี้
โหนเอาโหนเอา
โหดขึ้นเลย
นี่ฮะ ช่องของวางใหญ่มากอ่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ด้ามมือนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะฮะเกียร์อยู่ตรงนี้ ไปสูงไปต่ำเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อน ว้าว ขึ้นมาแรม ดับละ 60,000 เหรียญนะฮะ สุดมาก เป็นเครื่องคัมมิน
คำนี้
เครื่องคัมมินในพวกรถหุ้มเกราะทั้งหลายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งคันที่หลายๆคนอยากจะดูเป็นขับ เคลื่อน4ล้อและปลดขับ2ได้เพราะฉะนั้น อย่าถามเรื่องอัตราการกินน้ำมันฮะ 6.7
น่าจะซดเอาเรื่อง
6.7
ใช่น้ำมันนี่เขาไม่ได้คิดเลยเขาไว้ทำงานอย่างเดียว
ใช่
ก็อย่างนี้
เพราะฉะนั้นค่าน้ำมันก็จะชาร์จอยู่ในการทำงานทั้งหมด
ใช่
นี่คืออีกหนึ่งวันที่เราได้มาดูรถแรมและดูอย่างใกล้ชิด ว่าจริงๆแล้วมันคือยังไงที่สำคัญเดี๋ยวเราจะไปดูจี๊ปด้วย มีไหมพี่
น้าแมนยังไม่ได้ขับเลยครับ
ยังไม่ได้ขับเหรอ อยากขับขับได้เหรอ
กิโลนี้ป่ะออกไปแล้วก็ไป
ครับผม
งั้นเดี๋ยวขอไปขับนะเฮ้ยขับได้ด้วยป่ะไปดูกันขับกันก่อน
จะออกไปขับกันนะฮะน้าแมนมาทั้งทีจะแค่รีวิว จอดอยู่เฉยๆได้ยังไง
ใช่
มันต้องขับสิขึ้นลำบากชิบหงเลย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเป็นตากล้องให้น้าแมนก่อนนะครับ
ว้าว โหรถมันใหญ่มากเลยอ่ะ
โอเคไหมน้าแมน
โอเค
ผม
อันเนี้ยเกียร์อยู่ตรงนี้ เกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะเราจะเห็นเกียร์ด้ามเกียร์ นี่ด้ามเกียร์อยู่ตรงนี้ ในตัวพวงมาลัยมันมีอะไรให้เล่นเยอะเลย ซึ่ง เรามาดีนะจะมีดี เนี่ยเกียร์ เพราะฉะนั้น โอ้โห อันนี้ เบรกมือกดถึง เรียบร้อย
ได้ใช่ไหมครับ
สบายสบาย
รถใหญ่โอเคเนาะ
ผมขับรถ10ล้อได้ไม่เป็นไรอันนี้
อ๋อ
ผมเคยขับรถ10ล้อนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยกลัวอะไรเท่าไหร่
แล้วเราจะวนออกยังไง
นั่นแหละ โอ้แม่เจ้าบอกอีกอย่างหนึ่ง ความรู้สึกครั้งแรกที่ได้ขับรถใหญ่ขนาดนี้เรานึกถึงแฮมเมอร์
โอ้
แม่เจ้า เฮ้ยรถมันใหญ่มากอ่ะใหญ่จนแบบเฮ้ยออกซ้ายออกขวา
ขวาครับขวา
ขวาเนาะ ไปวนไหนเนี่ย
ออก
อุ้ยชิบหายเราคงต้องถอยหลังแล้วล่ะ
ใช่เราต้องถอยหลัง
น้าแมนก็โลกเลยครับเจอเกียร์ด้ามมือ เฮ้ยก็ไม่ได้ขับยากนะ เอาตรงไม่ได้ขับยากเลยอย่างที่เราคิดว่าเอ้ยรถมันใหญ่มันต้องขับยาก ว้าวเป็นไงล่ะครับว้าว ชอบอันนี้ชอบจริงชอบเป็นการส่วนตัวเลย
สั่งกลับไปขับที่เมืองไทยไหมครับ
ถ้าภาษีไม่360นะผมสั่ง ผมบอกเลยว่าผมสั่งแน่นอน
รถมือหนึ่ง
60,000 เหรียญ
จริงๆมันมีราคาต่ำกว่านี้นะครับสตาร์ทที่ 46,000
46,000
ครับ
มันว้าวมากตรงๆนะสำหรับผมผมถือว่าผมชอบเลยมันว้าวแบบ มันดูแล้วแบบ เฮ้ยต้องแบบนั่งแอ๊กแอ๊กนิดนึงเฮ้ยรถเอาเลี้ยวนี้เนาะ
ใช่อ๋อนู่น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 ทางนู้นโทษที
เราไปไหนอะ
ออกขวามือข้างหน้าตรงป้ายซูบารุเนี่ยครับ
ไปไหนอะน้ำมันจะหมดแล้วนะ
จริงอะได้อยู่ได้รอบหนึ่งครับผมว่า
จริง ได้รอบหนึ่งเฮ้ยเราออกถนนใหญ่เลยเหรอ
ใช่ครับออกถนนใหญ่เลย
เฮ้ยออกถนนใหญ่จริงอะ
ครับ
เฮ้ยจะดีเหรอ มันจะดีจริงอะ มันใช่เหรอแบบ
ใช่มาแล้วทั้งทีต้องออกถนนใหญ่เลยครับ
เราจะได้รู้ขุมพลังว่ามันจะจริงปะเนี่ย
ก็ถ้าน้ำมันหมดก็เข็น
เฮ้ยเขาให้เหรอเขาให้เหรอ
ให้ครับให้ เดี๋ยววนใต้ฟรีเวย์ข้างหน้าซ้ายมือ
ว้าว เฮ้ยการเปลี่ยนเกียร์มัน smooth มากเลยอะ แล้วพละกำลังแบบ
ชิวๆเลย
เฮ้ยชิลมากชิลมาก แล้วคือ character ของรถเองเรานึกว่ามันจะแบบอืดอุ้ยอ้ายเฮ้ยไม่นะอันนี้ถือว่า very good กูชอบกูอยากได้ พ่อครับ ผมจะเป็นเด็กดีถ้าพ่อเซ็นเช็คให้ใบนี้ เฮ้ยเมืองไทยยังไม่มีใครขับแต่มันก็เป็นพวงมาลัยซ้ายมันจะยุ่งยากนิดนึงออกเข้านี่เลยเนาะ
ใช่ครับยูเทิร์น
ยูเทิร์นนะ make a U-turn นะฮะซึ่งจริงเรามา test ได้อย่างนี้เราบอกเลยว่า แม่คุ้มค่ากับ 60,000 ก็อย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่ถ้าซื้อคันนี้ก็เพื่อไว้ทำงาน ใช่ไหม
ครับผม
แต่สำหรับ วัยรุ่น ถ้าคิดว่าตัวเองมีตังค์เหลือนะ แล้วนึกสภาพหลังเนี่ยนั่งกันได้หึ่มเลยเฮ้ยมันไม่ได้ขับยากอ่ะ เดี๋ยวนี่ผมเหยียบเบาๆนี่มัน53ไมล์แล้วนะ
ใช่ฮะ
จริงเหรอเนี่ย มันรถมันดูแบบ silk and smooth <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เอาช็อตนอกรถบ้างไหมครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่เสียงรถเรานะ
ดู เสียงกันดู
<laughs> เสียงคันข้างหน้าดอชดอช
เสียงกันหน้า ดอช เฮ้ย มัน ผมอธิบายอยู่คำหนึ่ง มันเบา มันไม่รู้สึกว่ารอมันไม่ได้ช้า มันไม่ช้าเขาเรียกว่ามันไม่ช้าคือปกติถ้ารถใหญ่ประมาณนี้เราต้องรู้สึกว่ามันอืดอะนะแต่นี่ไม่อืดเลย
ครับ
แล้วดูเบรก เฮ้ยโอ้โหโคตรดีเลยอะเขาบอกว่าดีมาก คุณพ่อครับ อยากได้ <laughs> น้าแมนบอกขอแต่พ่อมึงเก็บตังค์ซื้อเองสิ ถ้าเมืองไทยเขาเอาเข้านะผมว่าคันนี้จะแจ่มมากเราอยู่เทิร์นนี้เนาะ
ครับผม
อยู่เทิร์นนี้
แต่ถ้าเอาเข้าก็แพงป่ะครับเมืองไทย
น่าจะแพงครับ 60,000 คูณ 360% ไป ก็น่าจะประมาณนั้นแหละ คูณ3อ่ะคูณ3คูณ3 18 180,000 เท่าไหร่ 3-4 ล้านอ่ะ5 ล้านกว่า อันนี้เอาไปบวกเลขเองนะผมบวกคร่าวๆราคานี้แหละ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไหนอะ
เข้าตรงซูบารุครับ
เราเข้าบ้านเลยได้ไหมเข้านี้ปะ
ไม่ใช่ครับ ข้างหน้าตรงป้ายซูบารุ เนี่ยครับ
อ๋อ โอ้ ดีจุง โคตรชอบเลยอ่ะ อันนี้ชอบจริงนะเนี่ยซูบารุ แล้วก็มีอันนี้ด้วย จี๊ป เฮ้ยเราชอบมากเลยอ่ะทำไง
ผมว่าน้าแมนยังไม่กล้าซัดใช่ไหมครับ
เฮ้ยแต่มันเมื่อกี้กดเบาๆเรารู้แล้วนะว่า
พุ่งเลยเนาะ
มันพุ่งนะ รถใหญ่ขนาดนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณ handling ได้ดีพอมากกว่านี้หรือว่ามีอะไรที่ผมทดสอบจริงจังมากเนี้ย ผมบอกเลยนะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่แบบแน่นอนที่สุดอย่างรถหลายๆคันที่เรียกว่าเครื่องคัมมินก็ที่บอกฮะมันจะอยู่ในรถหุ้มเกราะต่างๆ แต่ทีเนี้ยมันมาอยู่ในรถของคันนี้อ๋อผมเพิ่งเข้าใจ โอ้มีกล้องด้วยนะฮะจุดจุดจุดอ๋อ อุ้ยชอบอ่ะ ชอบจริง ไม่อิงนิยายเลยชอบชอบชอบ ว้าว ต้องขอบคุณ Jiro มากๆที่ ประสานงานจนเราได้ขับแรมป้ายแดง
ครับ
ราคา 60,000 เหรียญ ถ้าเข้าไทยก็คูณ3ก็180,000
180,000ราคาซุปเปอร์คาร์
ราคาซุปเปอร์คาร์นะครับถ้าเข้าเมืองไทยคันนี้คือซุปเปอร์คาร์นะครับ โอ้โห สวยงาม บอกเลยว่าที่สุดของน้าแมนเลยได้ขับแรมซึ่งเป็นตัว heavy อีกหนึ่งคัน ที่เรียกว่าประสบการณ์ดีๆครั้งนี้เราได้ประสบการณ์ที่คุ้มค่ากับการรอคอยนานถึง5 ปี 4 ปี <laughs> เนาะ
มีตอกย้ำให้คนดู
มีตอกย้ำให้ดูแต่วันนี้ก็ถือว่าชดเชยการมาสายของ Jiro ได้ก็ขอบคุณมากไม่จบ
โอ้ยังไม่จบมีขยี้ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณ Jiro มากๆขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ยินดีครับน้าแมน
แล้วก็เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเป็นไรสนุกแน่นอน มาทั้งทีเอาให้คุ้มเพื่อนๆขอมาจัดไป ป่ะ กลับบ้านเลยป่ะ
เดี๋ยวรอพี่เป๊กครับ
เอา ไม่เอาคันนี้กลับเลย
อ๋อจะเอากลับเลยเหรอครับ
แอบขับกลับ
ผมว่าพี่คิดน่าจะไม่ว่างแล้วพี่คิดไม่อยู่โอเคเอาเลยครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไปเดี๋ยว เอาคันนี้กลับไปใช้งานเลยด้วย
ให้ผมเอาไปถ่ายข้างนอกให้ไหมแบบน้าแมนขับไป
ไป อันนี้ นี่กะทิ้งแล้วโดนจับอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย ป้านเดี๋ยวเราไปด้วยกันนี่แหละไม่ต้องอะไรมาก ไป
ผมยังต้องอยู่ที่นี่
<laughs> อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดเยอะ
อ๋อเหรอโอเค
ไปกัน
ไป
พี่คิดไม่อยู่พี่คิด เพราะไหนๆก็ย้ายเมืองแล้วไปเลยไปมา
ไป ไปออสตินเอาไปลากรถ food truck
ดีเลยเข้าทางเข้าทาง
ใช่ไป
พี่คิดไม่อยู่ ฝากด้วยนะ bye bye ไปแล้ว